ครับกับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับเป็นงาน ทำเหรดหลวงพ่อรวยนะครับอันนี้เป็นหน้าเล็กนะครับหน้าแคบนะครับผม ก็โจทย์มันมีอยู่ว่าลูกค้าที่ทำประจำคนนี้ครับเพราะเหรดหลวงพ่อรวยมาแล้วเขาก็ มาตั้งแต่เป็นสายเงินเลยครับที่ติดมาตรงนี้ฮะแล้วเขาให้ทางร้านเลื่อยแล้วก็ให้เลี่ยมนะครับเลี่ยมกรอบขัดมันเงาประซุ้มเสร็จแล้วก็ไปหาเหรดที่มีหน้าตาใกล้เคียงกับของเดิมนะที่เป็นเงินนะครับแต่เป็นทองนะครับ ทางร้านก็จัดให้ครับขั้นตอนแรกก็คือเลื่อยออกมาแล้วก็ทำกรอบตรงนี้ก่อนแล้วก็ประซุ้มตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปหาเหรดมาที่หน้าตา2 บาทนะครับใกล้เคียงกับของเดิมก็ใส่บรรพับลงไปจริงๆจะเลเซอร์ติดเชื่อมไปเลยก็ได้แต่ผมว่าการใส่โดยที่ยิงติดลงไปอ่ะมันค่อนข้างจะเหมือนเหรดที่มากับเงินนะมันค่อนข้างจะแบบกระด้างครับมันไม่ flexible ไม่ยืดหยุ่นนะฮะอย่างเงี้ยผมว่ายืดหยุ่นกว่า ใส่ได้การให้ตัวได้ดีกว่านะครับ แล้วก็พอใส่แล้วก็เลือกหน้ามันจะมีหน้าปาดเงากับหน้าขัดเงานะครับ ลูกค้าก็เลือกหน้าขัดเงาขึ้นมานะครับ ก็วัดข้อมือเสร็จเรียบร้อยงานชิ้นนี้นานหน่อย ใช้เวลานานพอสมควรครับหลายเดือนอยู่ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ตัว ทั้งหมดนะครับตัวทั้งกรอบแล้วก็เลสนะทั้งหมดใช้ทองประมาณ 28.08 กรัมนะครับผม ก็เกือบ2 บาทเลยนะครับพอสายนี้ก็เศษ ใช้เกือบหมดเลยนะครับบวกกับอันนี้ไม่ได้ทำเป็นตัวล็อกนาฬิกาครับเป็นทำเอาแบบ ใส่น็อตใส่ ตะขอปกติตัว S นะครับมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ พอกำลังดีนะผมว่าพอเทียบข้อมือปุ๊บ ก็ดูพอดีเลยแจ่ม โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามช่องนะครับห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook และ IG นะครับเอาไว้ดูเพลินๆนะครับงานจิวเวลรี่งานกรอบผ่านนะครับผมสวัสดีครับ